สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยหลังจากดูหนังสั้นเรื่องอย่างอนดิเพื่อนกูไม่อยากเสียฟอร์มง้อของน้องพีพีกับน้องบิวกิน
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวตอนนี้มันมีเบื้องหลังด้วย แต่ว่าขนาดหนังหนังสั้นอะ ยังสิบกว่านาที เบื้องหลังจะเหลือสองนาทีหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ ไม่สิไม่ได้สิ
ไม่ได้ เราต้องดูรายละเอียดเป็นยังไง
ทีมงานของบอสย่า
เออทีมงานของนาดาวนะทีมของนาดาวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องหลังเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะกับ Behind the Scene ค่ะไปค่ะ
ลำไง แต่ที่มึงชอบทำอ่ะ เห็นไหมได้เลย
เออ
วันนี้เราก็มาถ่ายไวรัลของ Oppo นะครับ
เหมือนบิวกิ้น
ดูเลย
อะไรไม่ได้โอ้ยชอบซีนซีนนี้พี่พีหล่อมาก
ใช่ใช่
กูไม่อยากเสียฟอร์มงอ
Behind the scene
เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเหมือนว่าเป็นเพื่อนสองคนที่เป็น roommate กันอะไรเงี้ยครับเหมือนอยู่กันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเหมือนว่าจบมาแล้วทำงานแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่
แหมขนาดนักศึกษายัง keep character เลย
ทางพีพี
บิวกิ้นใส่แขนสั้นพีพีใส่แขนยาว
ขี้งอน
เออ
นี่เพื่อนสนิทผม เราเป็น roommate กันตั้งแต่มหาลัย
อ๋อ ก็คืองอน แม่
เราก็เริ่มใส่เนื้อหาเข้าไปว่าเออเนี่ยทั้งสองคนเราลองให้มันเป็นวัยทำงานดีไหมก็เลยเลือกอาชีพเชฟทำขนมกับเป็น art di ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีแบบ costume แล้วก็การเปลี่ยนฉากที่เยอะมากต้องเปลี่ยนทรงผมตลอดเวลาแบบตื่นนอนก็อีกทรงบิวกิ้นก็จะแบบคาดหวีผมน่ารักน่ารัก
มีการเหมือนกับว่าเติม hairpiece ข้างหลัง
เนี่ยลากไส้
ให้แบบผมมันยาวลงมาเป็นลากไส้เลยมีเหมือนทำทำต่าง
ให้ดูเป็นหนุ่มอาร์ตไง
อะไรครับทำต่างหูแบบหนีบ
หรืออย่างพีพีอย่างเงี้ยเป็นชุดทำงานก็จะเป็นชุดกุ๊กอันนี้ก็คือตัดมาใหม่ก็รู้สึกว่าเออน่านี่อยากเห็นพีพีแบบเป็นเชฟทำขนม
ที่จริง character ในเรื่องก็จะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยต่างจากบิวกิ้นบิวกิ้นก็จะเป็นแบบวาดรูปเป็นคนแบบสกปรก
มองมองตามรอยจนแบบ
ไปอยู่ที่ mark แดง
จนหยุดพี่ดึงลงมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นของมันเอง เดี๋ยวมัน
หนักหนัก
โอ้กับดึงเนี่ย เหลือเท่าไหร่ใหญ่แล้วเรา
อาบน้ำดีกว่า
อาบน้ำดีกว่า
หยิบมาของหนู
แล้วก็มองเป็นนางร้าย
มองเป็นนางร้ายด้วยต้องมองเป็นนางร้าย
เดินเหยียบไปเลยเออ
พอมาถึงเตียงปุ๊บมันต้องเห็นกางเกงแบบเถอะ หน้ามัน
ดูหน้าพี่พี
น้องอะแสดงออกทางทางสีหน้าสายตาดีมากเออ
อีจบจบจบ
ตอนเปิดประตูห้องน้ำไม่ต้องเปิดกว้างมากนะ
ตอนนี้กำลังถ่ายฉากเปิดเรื่อง ซึ่งต้องเป็นช็อตที่พีพี ขยะแขยงอีแบบ
พีพี
กิ้งมานอนเตียงเราแบบสกปรก
เราก็อิวเราก็ไม่ชอบ
ดึงแล้วมันก็จะ freeze แบบหน้าพีที่แบบขยะแขยงมากตัวพี่ก็แบบไม่เคยทำ comedy อะไรเงี้ยลองปรึกษากับพี่ตั้มดูว่าเออเราจะเล่ายังไงให้กล้องมันทำงานกับ
บอสเก่งเนาะ
เหมือนมันก็จะมีจังหวะที่กล้องค่อยๆเห็นแผนอะไรเงี้ยการแบบเพื่อแบบปุ๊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 บอะไรเงี้ยมันก็สร้างความรู้สึกของเราให้มันดูตื่นเต้นให้มันรู้สึกว่าแบบดูชกขึ้นดูโจ๊กขึ้นอะไรเงี้ยทั้งที่ acting มันอาจจะปกติ
เออหลัดล้าวเลยเค อี
แล้วดูน้องทำหน้าแบบ
อีกองอ้วกอ่ะ
เฮียเตียงกู
เออ
ไป
นี่เตะตัวแต่ใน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 ละครเตะตูดเตะก้น
อะไรใหญ่นะเรา
หล่อดูดิ
เดี๋ยวทำห้องเลอะอย่างนี้
หน้าหน้า
คือที่จริงวันวันนี้ก็จะเล่นเป็นแนวแบบ comedy หน่อยๆซึ่งซึ่งพีก็ไม่ค่อยถนัดมากแต่ว่าบิวกิ้นเขาก็อาจจะถนัด
แต่พี่ก็ทำได้ดีอ่ะ สีสวยมากคือสีองค์ประกอบฉากเนี่ยมันดีอ่ะ
โอ๊ยมึงเอาอะไรกลับบ้านอีก
อันนี้คือ leader
ต้องเล่น
เอ้ยน่ารัก
ต่อยวะพี่ต่อยวะ
ได้ดิ
แต่กดงอนจริงแล้วกิ้งก็ดู take time แบบนึงแบบสักพักนึงแล้วเห็นว่าเออมันงอนจริงค่อยๆดีขึ้น
and action
แหมน้องเก่งกับพวกมันอ่ะไม่ชวนกูเลยนะ
อ้าว
แสงดีนะ
ชวนแล้วมึงก็ไม่ไปวะ
มึงก็ชวนกูก่อนดิจะไปไม่ไปเรื่องของกูปะ
อ่าเดี๋ยวนี้ไปร้องเก่งกันหันไปเร็วแล้วจะไปเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวมันปิดเร็วเออ
หน่วยนี่ในบทไม่มีแล้วหน่อยจากหันหน้า
เพื่อนอย่าตั้งแง่มันตั้งแง่นะเว้ยเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่นะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยมีข่าวบันเทิงด้วยข่าวบันเทิง
ชอบดีนั่นแหละที่ที่กูชอบเลย
ชอบแกงเพื่อน
สงสารครอบครอบบอกสงสารครอบสงสารกู
พี่พีงอน
พี่พิงงอน
เหตุการณ์เป็นไง
ไปร้องเกะแล้วเขางอนแล้วก็ต่อจากซีนเมื่อกี้แล้วก็มาเป็นซีนนี้ เหมือนชีวิตจริงอยู่พอมาดูทำตัวทำตัวทำตัว
เอ้ย
พี่บอลคะพี่บอล
ได้สาระ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แป๊บ
งั้นสมัครแต่จุดซีนนี้อะดราม่าตลกอะ
ที่ชอบตรงที่ปลั๊กไฟต่อมา
ดราม่ามาก
ดราม่ามาก
ดูเลยวะ
บางอย่างก็ไม่มีในหนังเนาะบางซีนอ่ะอันนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ยระนองระยองยะลาซีเชลซีเชลซีชอ
in the
พักค่ะ
เฮ้ยผ่านเลยว่ะ
เออ
เอ้ย
เรื่องนี้คือคนเขียนบทอะคือพี่เบบี้ไมล์พี่เบบี้ไมล์คือพี่ชายชั้นหนาวก็จะไปเจอพี่เบบเลยแล้วก็เล่นตลกกันแบบลองโยนกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเออถ้าพีพีจะงอนบิวกินเราจะเล่นอะไรกันดีอะไรเงี้ยหรืออยากพีพีลำ
ตลก
ลำไงเราแบบที่มึงทำอ่ะพี่เบบมันเป็นไอเดียที่แบบมึงคิดได้ยังไง
ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย ชักช้าแล้วไหนมึงชอบทำอ่ะ
แล้วก็หยุด เป็นตลก กินพอเปิดประตูมาเปิดมาแล้วงง แล้วก็ดูมันลำแบบนึง มึงทำอะไรเนี่ย
พี่คือพี่อะเราไม่เป็นเลยด้วย แข็งมาก
ทำอะไร
ชักช้าล่ำอะไรมึงชอบทำอ่ะ
Power of Friend Friend ไม่เจง
อย่างหนังสั้นเนี่ยมันก็จะพูดถึงความรู้สึกของแบบ power of friend มันจะพูดเรื่องของการส่งคลิปหรือเรื่องของการถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออเราก็นึกถึงแบบฟังก์ชันกล้องหน้ากับกล้องหลังมันถ่ายพร้อมกันฉะนั้นในเฟรมเดียวกันอ่ะมันจะเป็นการแบบภาพมันจะผ่าครึ่งถ้ากลางเรื่องที่ตัวละคร
อันนี้คือน้องถ่ายเก็บไว้จริงๆเลยนะ
แล้วเราถ่ายเฟรมที่เหมือนแบบมีเส้นแบ่งว่าต่างคนต่างอยู่คนละมุมแต่อยู่ห้องเดียวกัน
ภาพของผมอะมันคือรูปปากที่เหมือนว่ามันจะปูมาตั้งแต่ตอนต้นว่ามันเป็นรูปเหมือนผลงานที่บัวแดง
ชอบชุดนอนจังเลยอ่ะ
ของฝั่งพีพีมันจะเป็น background ที่ค่อนข้างเหมือนหรูหราแบบอลังการอะไรอย่างเงี้ย
มี chandelier ทีม เปลี่ยนฉาก
ทำอะไรนะก็พอเราย้ายมาฝั่งนี้เดี๋ยวผนังก็ต้องย้ายมาฝั่งนี้เพราะว่าเรามีแผ่นแผงกั้นอันเดียว ย้ายไปย้ายมา
ก็อ้วก เบรกแต่งไม่
ไม่ชอบอะไรแล้ว
เออตรงนี้ ไอ้กินยิ้มเลยพอเห็นวิไม่ชอบอ่ะ นี่คือต้องถ่ายเก็บไว้เองนะ
ก็พอพอเหมือนแบ่งแบ่งกันสองสองข้างใช่ไหมฮะเหมือนตัวผมก็จะเหมือนส่งคลิปวิดีโอที่เหมือนว่าใช้ฟังก์ชัน Dual View Video ของ Oppo เนี่ยเราส่งคลิปที่เหมือนว่าเราถ่ายในเวลาที่เขางอนเพื่อเพื่อที่จะไปง้อเขาในในซีนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยมึงส่งอะไรหนา
เหมือนว่าเขาเขาก็จะแบบเฮ้ยแบบส่งมาแล้วก็รำคาญแล้วเหมือนกับว่าทำขนมอยู่แล้วเหมือนปลาตะกร้อแล้วก็จะมาโดนไอ้ไอ้ฉากแล้วมันก็จะเป็นรูสิ่งสุดท้ายก็เลยเหมือนเป็นเป็นการคุยกันผ่านรูผ่านรูที่เป็นรูทะลุของของฉาก
ในซีนนี้น่ารัก
อย่างหนังสั้นเนี่ยมันก็จะพูดถึงความรู้สึกของแบบ power of friend มันเหมือนแบบเป็นพลังงานดีๆอันนึงที่แบบว่าเออมันมันไม่ใช่แค่เพื่อนปกติแต่ว่ามันคือเพื่อนสนิท
มึง กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูขอโทษ
ไม่เป็นไร
อืม
น้องพี่มันแสงสว่างแบบโอ้ยน้องอาทิตย์น้อยๆ
แล้วกิ้งคือลูกหมาลูกหมาชัดๆน่ารักอะทั้งคู่เลย
ตอนไม่งอนก็ดี
ส่วนเรื่องงานอะถ้ามึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองอะเดี๋ยวก็มีงานดีๆเข้ามาหามึงอีกนะ
พอ
เขิน
ในในยามที่เราท้อแท้หรือในยามที่เราผิดหวังมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่คอยให้กำลังใจคอย support เราแล้วคอยพาเราดึงขึ้นไปให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีชีวิตเดินหน้าต่อไปเพื่อนคนนั้นที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้เออมันเหมือนนี่แหละมันคือแบบ power of friend
น่ารักอะนี่ไงถึงจะนั่นก็เป็นห่วงเขา
ยอมขึ้นไปนอน
แม่มือมือแม่มือเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขินใจเลยดูดิแต่แบบถ่ายคลิปเก็บไว้ไว้ส่งตอนในไลน์อืมนี่ดูทีวีอืม
น่ารักอ่ะ
เคลื่อนแล้ว
ถ่ายไว้ดีนี่
น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักชอบสีเขามากเลยอะทีมเนี้ยสีดี
น่ารักดูเบื้องหลังก็น่ารักเนอะ
น่ารักเออคือแบบ
เขาตั้งใจอ่ะเขาตั้งใจทำกันมากๆเลยนะแล้วแบบ
แล้วน้องสองคน
เข้ากันได้ดีดี
ด้วยความที่เขาแบบสนิทกันแบบโอ้โหแบบเล่นดี
จริงเล่นดีเนาะแล้วตลกน้องพีพีแต่แบบใจซินแบบคือไม่คิดว่าจะ comedy ได้จัดขนาดนี้
ใช่แต่คือน้องอะไม่ต้องไม่ต้องแบบพูดมาก
ไม่พูดบทพูดน้อยจะตาย
แต่ แต่ด้วยแบบเออเขาเรียกอะไรนะแบบภาษากายของเขาอะคือดี
ดีสนุกเป็นอีกคลิปที่น่ารักของน้องพีพีกับน้องบิวกินต้องแบบต้องรำบูชายัญให้ OPPO ปะไม่รำไม่มีนะเนี่ย moment เนี่ย ไม่มี moment แบบนี้นะถ้าไม่ละไม่แบบไม่ได้แบบทาง OPPO นะคะหรือว่าต้องซื้อสักเครื่องเพื่อเป็นการขอบคุณ
มันดีนะมันดีสำหรับคนที่เขาทำคอนเทนต์ถูกไหมเหมือนเหมือนที่มีนบอกว่าพอถ่ายอย่างเงี้ยปกติเราจะต้องเซลฟี่
เซลฟี่หรือไม่ก็แล้วค่อยกด pan แล้วค่อยเอามาตัดอะไรอย่างงี้แต่นี่เออทีเดียวเสร็จรู้เรื่องวันทั้งหน้าเราและมุมตรงข้ามดีดีไว้ก็เป็นอีกคลิปที่น่ารักเหมือนเดิมโอเควันนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปหาคลิปใหม่ๆน่ารักน่ารักมาดูกันเนาะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ค่ะ